ข้อสามสิบสี่ จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจด จำไม่หมดจดไว้ดูเป็นครูสอน จดและจำทำวิชาให้ถาวร เป็นอาภรณ์ค้ำจุนนุกูลการ คำประพันธ์นี้มีกี่คำกลอน ข้อหนึ่ง หนึ่งคำกลอน ข้อสอง สองคำกลอน ข้อสาม สามคำกลอน ข้อสี่ สี่คำกลอน อ่ะเขาถามถูกไหมว่าไอ้คำประพันธ์ข้างต้นเนี่ยมีทั้งสิ้นกี่คำกลอน น้องก็ต้องดูก่อนว่าคำว่าคำกลอนนี่คืออะไร สมมุติสมมุติพี่มีบทประพันธ์ดังนี้ ฟืบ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 พี่บอกว่าไอ้ทั้งหมดเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งบทถูกไหม เรียกว่าเป็นหนึ่งบท ในแต่ละบทเนี่ยพี่ถามว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้สี่อันเนี้ยเขาเรียกว่ามีสี่อะไรนะใช่มีสี่วรรคถูกปะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งบทมีสี่วรรค แต่ถ้าน้องมองอย่างนี้ คือมองไอ้แนวยาวอย่างนี้ ไอ้แต่ละบรรทัดเนี่ยเขาเรียกว่าคำกลอน เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ว่าเฮ้ยในหนึ่งบทของการประพันธ์เนี่ย มันก็จะได้ว่าในหนึ่งบทมีสองคำกลอน และในหนึ่งบทก็มีสี่วรรคหรือสองวรรคเท่ากับหนึ่งคำกลอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วง่ายเลยจริงปะ เขาถามว่ามีกี่คำต่อคำกลอน มันก็มีอันนี้กับอันนี้เป็นหนึ่งบรรทัด อันนี้กับอันนี้เป็นสองบรรทัดรวมกันเป็นหนึ่งบท อันนี้กับอันนี้รวมกันเป็นหนึ่งคำกลอน อันนี้ก็เป็นสองคำกลอน เพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำกลอนกับหรือมีสี่วรรคหรือมีหนึ่งบทนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสองนะคะ